อันนี้ครับมันจะเป็นเครื่องของของ DEKA นะอ่าซึ่งเป็นตัวนี้เป็นตัว hot สุดเลย hot มากๆ คือตอนนั้นเราเจอกันงานอะไรนะอ่าที่สิงคโปร์ป่ะดับเบิลยู
ในงานดับเบิลยู ซี ดี
ซี ดียังไม่เข้าใช่ไหมตอนนั้น
ครับ
อ่าตอนนี้เข้าแล้วนะครับก็จะเป็น RedTouch Pro มีมีอะไรดีนะครับตัวนี้
ใช่ อันนี้เข้าแล้ว คือตัวเนี้ยมันเป็นใช้ความยาวคลื่นที่พิเศษมากเลยครับ มันเป็นความยาวคลื่น หกร้อยเจ็ดสิบห้า นาโนเมตร ซึ่งตอนนี้เจ็ดสิบห้านาโนเมตรครับ
หกร้อยเจ็ดสิบห้า จะไม่เคยได้ยินในเครื่องอื่นมาก่อนเลย
ไม่เคยได้ยินครับ เพราะว่าตัว หกร้อยเจ็ดสิบห้า นาโนเมตรเนี่ยเป็นความยาวคลื่นแรกเลย ที่จับกับคอลลาเจนได้โดยตรงคำว่าจับคอลลาเจนได้โดยตรงหมายความว่าเขาเฉพาะเจาะจงกับคอลลาเจนเป็นพิเศษ มากกว่าตัวเลเซอร์อื่นๆ
อืม
ความยาวคลื่นอื่นๆที่มีมาในท้องตลาด เลยทำให้สามารถกระตุ้นคอลลาเจนได้โดยตรง โดยที่ไม่เกิดผลข้างเคียงกับผิวหนังรอบๆ เพราะงั้นเราสามารถที่จะทำการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนของร่างกายได้ โดยที่ไม่เกิดแผลเป็นไม่ไม่ไม่เกิดอ่าอ่าไม่เกิดสะเก็ดไม่ต้องใช้ยาชา แล้วก็ไม่รู้สึกเจ็บ
คำว่าจับกับคอลลาเจนเนี่ย
ครับ
chromophore คืออะไร คือน้ำเหรอ หรือว่ายังไง
chromophore คือคอลลาเจนเลยครับ คือคอลลาเจนเนี่ยเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งในร่างกาย
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถ้าเรามี wavelength ที่เราสามารถทำให้เกิดการกระตุ้นคอลลาเจนได้โดยตรงเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปใช้ chromophore อื่นมากระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจน ยกตัวอย่างเช่นในอดีตเนี่ยเราต้องการใช้ chromophore ของน้ำเป็น
น้ำอ่า
ซี โอทู ซี โอทู
อ่า
จะทำให้น้ำร้อนพอน้ำร้อนแล้วเกิดความร้อนขึ้นมา
อ่า
แล้วความร้อนไปทำให้คอลลาเจนเกิดการหดตัว เราต้องมีการสร้างคอลลาเจนแปลว่าเรากำลังยืมมือ chromophore อื่น
อืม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 แต่นี่คือจับคอลลาเจน
เพื่อกระตุ้นคอลลาเจน ตอนนี้ไม่ต้องละตอนนี้คือโดยตรงเลย
แล้วกระตุ้นให้เกิดคอลลาเจน เกิดจับคอลลาเจน คอลลาเจน contraction
contraction ครับ
เกิดจาก heat เราไปทำให้คอลลาเจน contraction
จริงๆต้องบอกว่าพอมันจับคอลลาเจนเนี่ย มันทำให้คอลลาเจนเนี่ยเกิดการหดตัวและบิดตัวได้โดยตรง มันจะไม่เกิดเป็นลักษณะของ heat
ไม่มี heat ด้วย
ใช่ heat คือน้อยมาก เพราะงั้นเวลาทำเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเจ็บน้อยมาก น้อยมากๆครับ
อ๋อ
แต่ยังสามารถกระตุ้นคอลลาเจนได้อยู่
มัน นั่นก็คือเป็นเหมือนกับ non ablative เลย rejuvenation
ถูกต้อง เป็น non ablative ที่ให้ผลลัพธ์เหมือน ablative ซึ่ง
ต้องต้องทำกี่ครั้ง
มัน ตัวนี้เราจะแนะนำให้ทำสามครั้ง
ห่างกัน
ห่างกันหนึ่งเดือน
เดือนแล้วเหรอครับผลจาก
หนึ่งเดือนใช่
study ล่าสุดอยู่ได้แล้วเท่าไหร่
ผลจาก study ที่สุดตอนนี้จะประมาณหนึ่งปีครับผมที่หนึ่งปีครับที่เก็บมาครับ
เท่าไหร่นะครับ หนึ่งปีใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือ นี่ก็เป็นหัวดูเย็นมากเลยอ่ะ
หัวเป็นหัว หัวเนี่ยเครื่องจะทำการ control ให้อุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ ห้า องศาห้าถึงสิบห้า
อ่า
องศา เพราะฉะนั้นตอนทำเนี่ยมันจะมีความเย็น
อ่าโอเค
เย็นมากๆครับมันจะรู้สึกสบาย เครื่องเนี่ยจะมีทั้งสองโหมด โหมดที่เป็นแบบ stamping ก็คือการยิงเป็นทีละช็อตแล้วขยับไปที่ตำแหน่งถัดไป
อ่าฮะ อ่าฮะ
หรือเป็นโหมด moving ครับโหมดนี้เราสามารถที่จะถูเป็นบริเวณใบหน้าได้
เปิดถูก ต้องใช้เจลไหม
ตัวนี้แนะนำให้ใช้เจลเพื่อทำให้การถูบนผิวเนี่ยมันไม่เกิดการเสียดสี
แต่บางๆง่ายอุ้ยระวังระวังระวัง ครับผม
ครับผม แต่ว่าเจลไม่ได้เป็นตัวที่เอาไว้นำพลังงานลง
ตาม I C
ไปที่ผิวเพียงแต่เป็นการที่ทำให้การทำการหัตถการเนี่ยมันสบายเหมือนเป็นการทำเทรดเมนต์มากขึ้น
I C ก็คือแบบไม่มี downtime ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ไม่มี downtime ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้น่าสนใจมากแล้วก็
อ่าน่าสนใจ
study ล่าสุดที่เรากำลังทำตอนนี้คือ สามารถที่จะรักษาฝ้าเส้นเลือดได้ด้วย
หลุมสิวได้ปะ
หลุมสิวเอ่อได้แต่
ก็มันกระตุ้นคอลลาเจนอ่ะ
ได้แต่ว่าถ้าด้วย efficiency ตอนนี้แล้วอ่ะตัว ซี โอ ทู ซึ่งมีการ ablative
ลงไปก็ยังอันนั้นกว่า
กว่าจะมี session ที่เท่ากัน แต่ถ้าต้องการรักษาหลุมสิว เราไม่มีสะเก็ดเราไม่มี downtime ไม่มีความเจ็บไม่ต้องใช้ยาชาเลย
แล้วมันตื้นไหมแล้วมันตื้นไหม
ผมว่าตัวนี้เป็นเรื่องที่ดี ตัวตื้นครับตื้นขึ้น ตัวนี้ความลึกของเขาจะลงไปที่ประมาณสามถึงสี่มิลจริง
มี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  อันนี้ เอาเดี๋ยวนะพี่พลังงานอ่า
อันนี้ ตัวนี้ power
อ่า
millisec ก็คือพลังงานแล้วก็
อืม
spacing คือระยะห่างระหว่างจุด
พอเป็น fractional ได้เหรอ
ใช่ จริง ๆ มันคือ fractional อ่าพอเป็น
อ๋อ
fractional ปุ๊บเนี่ยมันจะมี micro dot เอ่อ
มันมันยิงให้ดูได้ปะ เปิดได้ปะหรือว่าไม่ได้ไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียส
เอ่อจริง ๆ ได้ครับ มันก็มันจะสแกนเป็นลักษณะนี้
อ๋อโอ้สีสวย
อ่าอย่างนี้เป็นต้น ใช่
เดี๋ยวไม่ไม่ยิงนะไม่ยิงนะผมกลัวเลเซอร์
ก็แต่ก็คือจะเป็น area แบบนี้อ่าครับ
โอเค I see.